ไทยคุณอัจฉริยะบอกแล้วว่าจะมีเทวดานางฟ้าถูกออกหมายจับในคดีน้องชมพู่ซึ่งทุกคนลุ้นมากเฮ้ยมันจะออกหมายจับจริงหรือเปล่าแต่ตำรวจบอกว่าเนี่ยหลักฐานเนี่ยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นก็คืออยู่ในแถวแถวกกอกทุกคนบอกว่าโหลุ้นเหมือนกันนับวันนับคืนเลยเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แล้วอยากรู้ว่าฆาตกรที่ไปฆ่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นใครทำไมจิตใจถึงได้โหดเหี้ยมถึงขนาดนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูบรรยากาศที่บ้านกกอกหน่อยละกันมันช่างแตกต่างจากเมื่อก่อนอะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่มีแต่คนรักใคร่เอ็นดูลุงพลน่ะแล้วก็ป้าแตนน่ะคือวันนี้มันเหงาเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
อย่างเราไปพูดคุยค่ะกับชาวบ้านบ้านกกอกนะถึงกระแสข่าวที่ก่อนหน้านี้ตำรวจออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องออกหมายจับแล้วแหละคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าน้องชมพู่เร็วๆนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยข่าวที่เขาได้รับมามันมาจากทางโซเชียลไงอย่างทางด้านของเจ๊หมีค่ะนางชนาภาเชื้อคมตาบอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อไม่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าไปถามตำรวจตัวจริงอะที่เป็นชุดสืบสวนที่อยู่ในพื้นที่มาแล้วเขาบอกว่าไม่จริงไม่เป็นความจริงค่ะแต่ก็ยอมรับแหละว่าลุ้นทุกวันอยากจะเห็นว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใครอยากจะให้เขาถอดหน้ากากออกมาหากตำรวจจับคนร้ายได้จริงอยากจะไปดูหน้าด้วยถ้าได้เห็นหน้าก็อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไมทำไมถึงใจร้ายเหลือเกินและก็ส่วนตัวยืนยันนะว่ามั่นใจในการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนในคดีนี้ว่าจะต้องจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาเห็นเลยตำรวจนี่ทำงานแบบเต็มที่จริงๆนะคะ ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงก็คือเจ๊บุญมาค่ะหรือว่านางสุภัตราเชื้อคนแข็งชาวบ้านบ้านกกตูมค่ะท่านนี้บอกว่าส่วนตัวนี้ลุ้นคือลุ้นไม่แตกต่างจากคนไทยทั้งประเทศเลยหลักในคดีนี้อยากรู้จริงๆว่าคนร้ายเป็นใครเพราะว่าถ้าคุณทำผิดจริงๆคุณนี่เก่งจริงๆนะเก่งมากที่ก่อเหตุแล้วก็อำพรางคดีได้อย่างแนบเนียนแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยหรือว่าหลักฐานอะไรเลยทำให้ตำรวจต้องเสียเวลาในการสืบสวนสอบสวน แปดเก้า เดือนแบบนี้นะคะตำรวจใช้เวลาแกะรอยแล้วก็หาหลักฐานนานเกือบปีเลยเนี่ยทีนี้เจ๊บุญมาบอกว่าก็เชื่อมั่น การทำงานของตำรวจเหมือนกันละค่ะว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้เพราะว่าเห็นมากับตาเชื่อมั่นมาเหมือนกับเจ๊หมีว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่และต่อเนื่องด้วยฟังเสียงกันค่ะ
จริงๆเรา จริงๆเราก็มีลุ้นอยู่นะ เราอยากรู้ว่าคนร้ายเป็นใคร ตั้งแต่แปดเก้าเดือนมาเราก็คิดว่าบางครั้งตำรวจเขาไม่ทำมาแต่ว่าจริงๆเขาก็ทำเออคิดว่าน่าจะได้
อืมยังไงก็ต้องได้ตัวคนร้าย
อืม ยังไงก็คิดว่าน่าจะได้ตัวคนร้าย
เราก็รอดูรอลุ้นน่ะ อืม เราก็ให้
ลุ้นมานานแล้วนะ
ก็ลุ้นมานานแล้ว นานจนไม่อยากจะรอลุ้นแล้ว แต่ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงน่ะ ก็ภาวนาอย่าให้เป็นคนหมู่บ้าน อืม ให้เป็นข้างนอกก็ได้แล้วก็ได้ แต่ภาวนานะ
แต่ไม่รู้ว่าเราจะรอเกอร์กันหรือเปล่านะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อ่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เนาะคุณอัจฉริยะเขาก็มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจ
อืม ครับ
Facebook ส่วนตัว
อืม
บอกว่าสิ่งที่พูดไป สิบสี่ กุมภาพันธ์จะมีการออกหมายจับอ่ะไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าพูดไปแบบนั้นเพราะว่าอยากดูอากัปกิริยาคนร้ายตัวจริงว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร
อืม เออ
เหมือนเป็นจิตวิทยาแบบนี้
ใช่แล้วคุณอัจฉริยะก็ยังบอกต่อนะครับบอกว่าไอ้ปฏิบัติการที่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าปฏิบัติการฟ้าสางจะมีหนุมานไปที่บ้านกกอกเนี่ยเขาบอกไม่จำเป็นหรอกมันไม่มีหรอกแค่อยากจะรู้ว่าผู้ต้องสงสัยจะมีอาการออกมาแบบใดบ้างจริงๆแล้วคดีนี้ถ้าตำรวจออกหมายจับเนี่ยตำรวจจราจรเนี่ยก็สามารถไปจับคนร้ายได้เลยไม่จำเป็นต้องรอหนุมานนี่วันนี้ครับผู้สื่อข่าวช่องแปดไปคุยกับพ่อแบมนะหนึ่งในพยานบุคคลสำคัญที่ตำรวจนะเชิญเข้าเครื่องจับเท็จที่ปทุมธานี พ่อแบมเปิดเผยข้อมูลใหม่ถึงชายปริศนาที่เจอนะฮะก่อนที่น้องน้องชมพู่เนี่ยจะหายตัวไป พ่อแบมเล่าให้ฟังนะครับสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยตอนเช้าเนี่ยทำงานตามปกติหลังจากนั้นประมาณเก้าโมงกับอีกห้านาทีพ่อแบมเนี่ยนะกำลังต้มน้ำอยู่ในครัวหลังบ้านซึ่งเป็นป่ายางทางขึ้นภูเหล็กไฟจู่ๆสายตาพ่อแบมเนี่ยเห็นชายปริศนาในระยะห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรมีรูปร่างอายุประมาณเท่ากับตัวพ่อแบมนี่แหละไม่ได้ใส่หมวกหรอกนะแต่จำสีเสื้อไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็เลยกลับมาต้มน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินไปนั่งหน้าบ้านแล้วก็ไปเจอกับลุงพลกำลังกรีดยางอยู่บริเวณสวนยางห่างจากบ้านพ่อแบมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรลองฟังกันดูครับพ่อแบมครับ
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดิน เดินเข้าไปในป่านะครับ ครับ ข้างกอไผ่ตรงนั้นแหละครับ พอเดินเข้าไปผมก็มาเดินมาดูครับ เดินมาดูจุดนี้แล้วก็ทำแบบนี้แล้วเออ ว่าผู้ชายคนนั้นเดินเข้าไปทำไมเดินเข้าป่าทำไมผมก็จ้องดูสักนาทีสองนาทีครับ แล้วก็เงียงมองดูด้านนี้ว่าเออ ไม่เห็นเดินออกมาเลยครับ ก็คือเดินหายเข้าไปอยู่ในจุดกอไผ่นั้น
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะคือเรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่ามีข่าวว่ากลุ่มคนปริศนาว่าจ้างให้นายพรานแอบพาขึ้นภูเหล็กไฟอ่ะไปพร้อมกับลุงพลเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สี่กุมภาพันธ์คือตอนนี้ลุงพลที่โดนหมดนะอะไรอะไรขยับเขยื้อนนี่โดนหมดเลยล่าสุดเนี่ยนายพิเชษสุขสบายเป็นหัวหน้าอุทยานภูผายนบอกว่าไม่มีหลักฐานเลยนะคะว่าจะมีกลุ่มคนขึ้นไปภูเหล็กไฟมันมีเพียงแต่คำพูดหรือว่าคำบอกของนายพรานนั่นแหละค่ะแล้วก็มีหลักฐานของชายคนหนึ่งที่จอดรถกระบะเอาไว้ จอดเอาไว้เฉยๆอะแต่เขาไปไหนก็ไม่รู้ส่วนลุงพลเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปคือให้การปฏิเสธคือลุงพลบอกว่าลุงพลไม่รู้ไม่เห็นแต่ถ้าหากว่าทำความผิดจริงๆขึ้นไปจริงๆก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะเพราะว่าจุดที่ไปพบศพของน้องชมพู่นั้นมันเป็นเขตห่วงห้ามคือไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนทนายความแม้กระทั่งตำรวจคุณจะดุ่มๆไปไม่ได้นะต้องขออนุญาตคำถามเกิดขึ้นในหัวเลยค่ะ
เยอะเลยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นขึ้นไปกันจังเลยเนี่ย
อืม
ขออนุญาตบ้าง